คุณธนิดาภูสุวรรณเป็นคนจังหวัดสุโขทัย อดีตเป็นแม่ค้าขายข้าวโพดคั่วตามตลาดนัดต่างๆ มีรายได้วันละไม่ถึง ห้าร้อย บาท คุณธนกรภูสุวรรณเป็นคนจังหวัดสระบุรี เคยทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง คุณธนิดาเป็นโรคหอบระยะสุดท้ายมาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี และมีพยาบาลผู้ดูแลเป็นคนแนะนำยาน้ำสมุนไพรจีนโยงเหิงให้ดื่ม ในช่วงแรกดื่มควบคู่กับยาโรงพยาบาล ซึ่งผ่านไประยะหนึ่งอาการดีขึ้นมากจนในที่สุดยอมรับสินค้ายงเหิงว่าดี และมั่นใจกล้าที่จะบอกต่อได้ จึงได้ลองทำธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และได้ค้นพบกับแผนการตลาดที่ดี มีระบบระเบียบที่ดี ทำง่ายได้จริง และมั่นคง ท่านทั้งสองจึงมุ่งมั่น และทำตามแผนการตลาดอย่างเคร่งครัด ตามวิธีการที่มีผู้ประสบผลสำเร็จแนะนำ และสามารถพิชิตรายได้เป็นเลขแปดหลัก ด้วยระยะเวลาไม่นาน คุณธนิดาและคุณธนากรภูสุวรรณมีอิสระในการทำงานเป็นนายตัวเอง ได้พบปะและหยิบยื่นโอกาสให้แก่ผู้คนมากมาย ปัจจุบันท่านทั้งสองมีรายได้ที่มั่นคงกับตัวเลขเจ็ดหลักเป็นประจำทุกเดือน มีบ้านสามหลัง รถยนต์สามคัน มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท รวมทั้งที่ดินอีกหลายแปลง และยังมีกำไรชีวิตจากการท่องเที่ยวอีกกว่า สิบ ประเทศ คติประจำใจ จงอยู่ให้ผู้อื่นอิจฉา อย่าอยู่ให้ผู้อื่นดูถูกเหยียดหยาม